หนังสยองขวัญเป็นหนึ่งในประเภทหนังที่อยู่คู่กับวงการภาพยนตร์มาอย่างยาวนาน หลายคนอาจจะคิดว่า หนังสยองขวัญก็แค่หนังที่ทำให้เรากลัวเท่านั้น แต่ลึกลงไปในนั้น มันมีความซับซ้อนและมีหลากหลายประเภท ที่สามารถทำให้เราสัมผัสถึงความสยองในรูปแบบที่แตกต่างกัน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงว่าประเภทหนังสยองขวัญนั้นมีกี่ประเภท และแต่ประเภทมันเกี่ยวกับอะไรบ้าง พร้อมกับตัวอย่างหนังที่จะทำให้เข้าใจมากขึ้น เริ่มต้นกับประเภทที่ 1 Folk Horror หรือหนังสยองขวัญพื้นบ้าน ถ้าหากคุณเคยดูหนังที่มีบรรยากาศดูลึกลับ น่ากลัว และเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชนบท หรือหมู่บ้านเล็กๆ นั่นแหละครับคือ Folk Horror หนังประเภทนี้มักจะเกี่ยวข้องกับความเชื่อพื้นบ้าน พิธีกรรม หรือศาสนาโบราณ ที่ผิดแปลกไปจากศาสนาที่มีอยู่จริง อย่างเช่นใน The Wicker Man ตัวละครต้องเผชิญหน้ากับชุมชนที่เต็มไปด้วยพิธีกรรมโบราณ และความเชื่อที่บิดเบือน ซึ่งทำให้เกิดโศกนาฏกรรม เพราะความเชื่อที่แตกต่างของตัวละครเอก และใน The Witch ที่มีบรรยากาศของยุคโบราณ และความเชื่อทางศาสนาที่เข้มงวดทำให้ครอบครัวต้องเผชิญกับพลังชั่วร้ายที่ไม่อาจเข้าใจได้ หรือใน Midsommar ที่นำเสนอพิธีกรรมของชุมชนอันแปลกประหลาดที่ซ่อนความโหดร้ายและความสยองขวัญไว้ใต้หน้ากากของความสวยงามและธรรมชาติ หนังประเภทนี้จึงเป็นการสร้างความกลัวที่เกิดจากสิ่งลึกลับ และซ่อนเร้นอยู่ในประเพณีของวัฒนธรรมพื้นบ้าน ประเภทที่ 2 Techno Horror หรือหนังสยองขวัญทางเทคโนโลยี เป็นประเภทหนังที่นำเสนอความกลัว ซึ่งเกิดขึ้นจากเทคโนโลยี และรวมถึงการใช้งานผิดๆ หรือความเสี่ยงที่เทคโนโลยีจะกลับมาทำร้ายผู้สร้างของมันเอง ไม่ว่าจะเป็น AI ที่ฉลาดเกินไป หุ่นยนต์ที่หันมาทำร้ายมนุษย์ หรือการพึ่งพาสื่อโซเชียลมีเดียและอินเทอร์เน็ตที่เปิดประตูให้กับสิ่งที่เราไม่อาจควบคุมได้ อย่างเช่นในหนังเรื่อง Ex Machina เราจะเห็นถึงความซับซ้อนของหุ่น AI ที่ถูกออกแบบมาให้สามารถคิดเองได้เหมือนมนุษย์ ตัวละครหลักเป็นหุ่นยนต์ AI ที่ได้รับการพัฒนาจากวิทยาศาสตร์ เธอสามารถเรียนรู้ พัฒนาอารมณ์ และสุดท้าย เธอก็ใช้ความฉลาดของเธอในการหลอกลวงมนุษย์ มันสะท้อนถึงคำถามที่สำคัญว่า ถ้า AI ฉลาดเกินกว่าที่เราจะควบคุม มันจะนำมาซึ่งอะไร นี่แหละครับ คือจุดที่น่ากลัวของ Techno Horror ที่เล่นกับความหวาดกลัวของเทคโนโลยี ที่เติบโตจนเกินการควบคุมของมนุษย์ ประเภทที่ 3 Body Horror หนังสยองขวัญทางร่างกาย หนังประเภทนี้จะเน้นไปที่ความสยองขวัญที่เกี่ยวข้องกับร่างกายของมนุษย์ เช่นการบิดเบือน เปลี่ยนแปลง หรือทำลายร่างกาย เป็นเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกขยะแขยง และน่ากลัวไปพร้อมๆกัน อย่างเช่นใน The Fly ตัวละครหลักที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ เกิดการทดลองผิดพลาด และกลายร่างเป็นแมลงวัน การเปลี่ยนแปลงร่างกายของเขาค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ จนไม่เหลือรูปร่างเดิม ในขณะที่ The Human Centipede มาพร้อมกับความโหดร้ายของการผ่าตัดที่ทำให้คนดูรู้สึกสะอิดสะเอียน และ Tetsuo The Iron Man เป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องจักรกับร่างกายของมนุษย์ และนำเสนอความกลัวที่ลึกซึ้งถึงการสูญเสียตัวตน และการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่น่ากลัว ประเภทที่ 4 Found Footage Horror หรือหนังสยองขวัญจากฟุตเทจที่ถูกค้นพบ หนังประเภทนี้มักจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่ถ่ายทอดผ่านมุมกล้องของมือสมัครเล่น เพื่อทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าเหตุการณ์ในหนังนั้นเป็นเหตุการณ์จริง หรือเป็นวิดีโอที่ถ่ายทำโดยผู้คนที่ถูกล่า ถูกฆ่า หรือสูญหายไปแล้ว อย่างเช่นใน The Blair Witch Project ถือว่าเป็นหนึ่งในหนัง Found Footage ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เพราะใช้ทุนสร้างที่ต่ำ แต่ก็ยังสามารถสร้างความกลัวผ่านมุมกล้องสั่นๆ และการเล่าเรื่องที่ทำให้เราไม่สามารถรับรู้ได้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น มันทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความไม่แน่นอน และความน่ากลัวที่เรามองไม่เห็น หรือใน Paranormal Activity หนังเรื่องนี้ใช้กล้องวงจรปิดและกล้องมือถือในการบันทึกภาพเหตุการณ์เหนือธรรมชาติในบ้าน มันสร้างความกดดันและความกลัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเหตุการณ์ที่น่ากลัวนี้จะเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป และหนังในประเภทนี้จะทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าพวกเขากำลังเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์สยองขวัญนี้ ประเภทที่ 5 Psychological Horror หนังสยองขวัญเชิงจิตวิทยาจะมุ่งเน้นไปที่การเล่นกับจิตใจของผู้ชม หนังประเภทนี้จะสร้างความกลัวจากความรู้สึกที่ไม่แน่นอน และการตั้งคำถามเกี่ยวกับความเป็นจริง หนังแนวนี้จะไม่เน้นเรื่องของความรุนแรงหรือปีศาจ แต่จะทำให้เรารู้สึกกลัวจากความกดดันทางจิตใจ อย่างเช่นใน Hereditary ตัวหนังจะเล่าเรื่องราวของครอบครัวที่ต้องเผชิญกับความลับอันน่ากลัว และมรดกที่เป็นคำสาป ตัวหนังเต็มไปด้วยบรรยากาศที่กดดัน และเรื่องราวที่ทำให้เราตั้งคำถามเกี่ยวกับจิตใจของตัวละคร และความเป็นจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วน The Babadook ใช้การเล่าเรื่องผ่านความกลัวในจิตใจของแม่ที่สูญเสียสามี และต้องรับมือกับลูกที่มีปัญหาทางอารมณ์ ตัว Babadook เองอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริง แต่กลับสะท้อนถึงความกลัวและความโศกเศร้าในจิตใจของตัวละครเอก และ The Shining เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของหนังประเภทนี้ ซึ่งเล่าเรื่องของความบ้าคลั่งที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในจิตใจของตัวละครหลัก จนกระทั่งเขาไม่สามารถแยกแยะความจริงและความเพ้อฝันได้ หนังประเภทนี้จะทำให้เราทบทวนเรื่องราวในหัวของเราเอง ว่าอะไรคือความจริง และอะไรคือภาพหลอนที่จิตใจเราสร้างขึ้นมา ประเภทที่ 6 Slasher หรือหนังฆาตกรโรคจิต เป็นหนังที่มักจะเกี่ยวกับฆาตกรที่ตามไล่เชือดผู้คนไปทีละคน หนังประเภทนี้มักจะมีความรุนแรงและเน้นการใช้ฉากอันโหดเหี้ยม เพื่อสร้างความกลัวและมีจุดเด่นในเรื่องของตัวละครฆาตกรที่มักจะมีลักษณะเด่น เช่นการสวมหน้ากากเหมือนไมเคิลไมเออร์ในฮาโลวีน หรือเฟรดดี้ครูเกอร์ที่ปรากฏตัวในความฝันและฆ่าผู้คนในฝัน นอกจากนี้หนังเรื่อง Saw ก็ยังนำเสนอความทรมานผ่านกับดักสุดโหดที่ฆาตกรใช้ในการทรมานเหยื่อ การสร้างความกลัวใน Slasher จะเกิดจากการถูกตามล่า และความหวาดระแวงของผู้ชมว่าตัวละครจะถูกฆ่าตอนไหน หนังแนวนี้มักจะเต็มไปด้วยความรุนแรงทางกายภาพ และฆาตกรที่จะไม่หยุดยั้งจนกว่าตัวละครจะตาย ประเภทที่ 7 Meta Horror หนังสยองขวัญที่ล้อเลียนตัวเอง จะเป็นหนังที่มีการสะท้อนถึงความเป็นหนังสยองขวัญและกฎเกณฑ์ของมันเอง โดยหนังประเภทนี้จะมีการรับรู้ตัวเองว่ามันเป็นหนังสยองขวัญ และมักจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้น ในการสร้างเรื่องราวที่ตลกขบขัน หรือสยองขวัญไปพร้อมๆกัน อย่างเช่นในหนังเรื่อง Scream ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของ Meta Horror เพราะตัวหนังมีการล้อเลียนกฎเกณฑ์ของหนังประเภท Slasher ด้วยตัวเอง ตัวละครในเรื่องจะพูดถึงกฎของหนังสยองขวัญเช่น ใครที่ทำผิดกฎมักจะถูกฆ่าก่อน หรือหากใครพูดประโยคว่าเดี๋ยวกลับมาก็มักจะไม่รอด ซึ่งหนังเรื่อง Scream ได้ใช้ประโยชน์จากการรับรู้ตัวเองนี้ในการสร้างความตลก แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความสยองขวัญที่แท้จริง และนอกจากนี้ Cabin in the Woods ก็เป็นหนังที่พาผู้ชมไปสำรวจถึงเบื้องหลังของการสร้างหนังสยองขวัญ ทั้งการวางแผนการฆ่า การควบคุมเกม และการใช้สัญลักษณ์ของหนังแนวนี้ในการสร้างความบันเทิง Meta Horror จึงเป็นการนำเสนอความตลกและความหลอนในแบบที่ไม่เหมือนใคร ประเภทที่ 8 Supernatural Horror หรือหนังสยองขวัญเหนือธรรมชาติ หนังประเภทนี้มักจะเล่าเรื่องของสิ่งลี้ลับที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณ ผี ปีศาจ หรืออำนาจเหนือธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น The Exorcist ที่เล่าเรื่องของการไล่ผีในร่างเด็ก ซึ่งนับว่าเป็นหนังที่สร้างความขนหัวลุกให้กับคนในยุคนั้นได้อย่างเกินคาด ด้วยการนำเสนอความเชื่อเรื่องการครอบงำโดยวิญญาณร้าย และนอกจากนี้ The Conjuring และ Insidious ก็ได้สร้างความสยองขวัญในบรรยากาศบ้านผีสิง ที่เต็มไปด้วยพลังเหนือธรรมชาติ และวิญญาณชั่วร้ายที่ไม่สามารถอธิบายได้ หนังประเภทนี้มักจะใช้ประโยชน์จากความเชื่อทางศาสนา และความกลัวที่เรามีต่อสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ ประเภทที่ 9 เราขอจบด้วยประเภทหนังที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนานกับ Zombie Horror หรือหนังสยองขวัญซอมบี้ หนังประเภทนี้จะเล่าเรื่องของซอมบี้ สิ่งมีชีวิตที่ฟื้นคืนชีพจากความตาย และออกตามล่าเนื้อมนุษย์ แต่หนังซอมบี้ไม่ได้มีแค่เรื่องของศพเดินได้เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความกลัวในสังคม เช่น Night of the Living Dead ที่ถือเป็นหนังซอมบี้ต้นแบบ ซึ่งไม่เพียงแค่การนำเสนอซอมบี้ที่น่ากลัว แต่ยังสะท้อนถึงความไม่เท่าเทียม และการเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคนั้น ในขณะที่ 28 Days Later หรือ Train to Busan ได้พัฒนาซอมบี้ให้มีความเร็วและความโหดร้ายมากขึ้น จึงทำให้เกิดความตื่นเต้นและความน่ากลัวแบบใหม่ หนังซอมบี้มักจะสื่อถึงความสิ้นหวัง ความพยายามเอาตัวรอด และการเผชิญหน้ากับการล่มสลายของสังคม และทั้งหมดนี้ครับ ก็คือประเภทหนังสยองขวัญที่มีความหลากหลายและเต็มไปด้วยความน่ากลัว เพื่อนๆล่ะครับ ชอบหนังประเภทไหน มาลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ และถ้าหากชอบคลิปของพวกเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Frame Rate ขอตัวลาไปดูหนังก่อน สวัสดีครับ